ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆครับ
ขออนุญาตย้ำอีกนิดนึงนะครับ งานครัวคุณต๋อย ยกทัพ
ยก
ครับ
ยังยกกันอยู่นะฮะวันนี้ก็ยกอยู่ยกจนถึงวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายนนี้
ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ชั้นหนึ่งเซ็นเตอร์คอร์ทนะฮะเจอ
อ่า
กว่าหนึ่งร้อยร้านค้านะครับ
กัน
เปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สองทุ่มนะครับและสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน
นะฮะ
Shopee ได้
ครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีครัวคุณต๋อย selected อีกนะฮะ
ครับ
แล้วมีทุกอย่างที่แบบว่าเราตั้งใจเลือกกันจริงๆ แล้วตั้งใจทำให้ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยจริงๆ เพราะว่านี่เป็นการจัดงานครั้งแรกของเรานะฮะที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์เราไม่เคยจัดที่แฟชั่นไอแลนด์เลย
ครับ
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 เวลาไปเราก็ตกใจเหมือนกันนะฮะว่าโอ้โหลูกนี้เราเตรียมไป
ฮะ
ใช่
พันพันร้านค้า
ที่
โอ้
ใหญ่ใหญ่
เลยเดียว
อันนี้
ใหญ่ร้าน
ใหญ่ซะ
อันนี้ประมาณนี่
ใหญ่
ขนาดนั้น
เราก็ใหญ่เลยนะ
ที่จอดรถเพียบพร้อม
โอ้โหใหญ่จริง
ใช่ครับใช่
ไปให้กำลังใจคนขายอาหารพ่อค้าแม่ค้าต้องการกำลังใจหลายร้านไม่มีหน้าร้านนะแต่ยังต้องมีชีวิตอยู่และที่สำคัญคือมีความอร่อยชัดเจนผม
และรับรองได้นะฮะพี่น้องแถวนั้นนะครับมั่นใจเรื่องความอร่อยได้สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นมาตรฐานสำคัญที่สุดของครัวคุณต๋อยก็คือไม่ใช่ร้านใหญ่ไม่ใช่ร้านเล็กไม่ใช่ร้านซึ่งหรูหรือไม่หรู
ครับ ครับผม
แต่ร้านต้องอร่อยไม่อร่อยเราไม่เอาไปนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเลย
อร่อย นะครับ นะฮะ
อย่างเช่นวันนี้เรื่องราวของความอร่อยเราก็มีเรื่องราวมาพูดกัน
โอ้โห
ในเมืองไทยเราในกรุงเทพในต่างจังหวัดในทุกๆที่ในพื้นที่นั้นจะมีของอร่อยประจำพื้นที่
ครับ
อย่างเช่นที่บางโพก็เป็น
ครับ ฮะ
บางโพก็มีอร่อยแถวบางโพเพราะฉะนั้นวันนี้ของเราถ้าเกิดท่านไปแถบบางโพเนี่ยท่านก็ต้องเจออร่อยแถวนี้เหมือนกัน
ครับ
เรามาดูซิว่ามันอร่อยขนาดไหนเราไปอร่อยแถวนี้กันที่
บาง
บางโพ
บางโพ
ร้านราดหน้าบางโพอยู่ที่ริมถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งนะครับเยื้องๆกับซอยสิบหกใกล้ๆสี่แยกบางโพหรือจะปักหมุดนะครับแล้วก็พิมพ์ตามชื่อร้านเลยครับก็จะเจอเลยครับสมัยก่อนเนี่ยนะก็เป็นรถเข็นครับคนในครอบครัวเนี่ยจะช่วยกันทำขายอยู่หน้าโรงไม้จากสูตรน้ำราดหน้าที่ได้มาจากเพื่อนสนิทเนี่ยนำมาปรับแต่งรสชาติแล้วก็เพิ่มวัตถุดิบอีกนิดหนึ่งจนในที่สุดก็ได้ความอร่อยที่ลงตัวครับสูตรเด็ดนะครับจะอยู่ที่ความพิถีพิถันในการทำน้ำราดหน้าใช้เต้าเจี้ยวหมักกับกระเทียมนะครับแล้วก็ผัดจนหอมจะเป็นตัวชูกลิ่นแล้วก็ชูรสชาติให้กลมกล่อมใช้หมูส่วนสะโพกนะครับจะไม่มีมันแล้วนำมาหมักจนนุ่ม มีกรอบเนี่ยทอดใหม่ๆจะฟูกรอบไม่อมน้ำมันที่สำคัญนะครับต้องทำเองปรุงเองคุมไฟเองทุกขั้นตอนลองราดหน้าไปแล้วนะครับแล้วก็ห้ามพลาดผัดซีอิ๊วเพราะเขาเด็ดจริงๆครับ หอมเส้นหอมไฟเนี่ยไม้ตายเลยถ้ามาแถวบางโพนะครับห้ามพลาดเมนูอร่อยๆของร้านนี้ที่มีทั้งมีกรอบห่อไข่ทะเลเส้นใหญ่ราดหน้า มีกรอบผัดซีอิ๊วและเกี๊ยวทอด เมนูไม่เยอะครับแต่เด็ดทุกจาน ร้านราดหน้าบางโพถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งนะครับเปิดแปดโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มสี่สิบห้าวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่เลยนะครับนี่ฮะดีใจมากๆเลยนะและที่น่ารักมากๆเลยเจ้าของมากันเองหมดเลยนั่งอยู่ตรงนี้
สวัสดี
โอ้ขอบพระคุณมากขอบคุณมาก
แล้วครับขอบคุณมากครับทั้งสามท่านนั่นแหละครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มากครับ
มากๆครับ
ต้องพูดเต็มปากเต็มคำเลยว่าให้เกียรติมาควบคุมและพามา
ใช่ใช่ใช่
อืม
เพราะหายากมากร้านนี้จะออกไปไหนสักทีฮะ
เนี่ยเรายืนตรงนี้กลิ่นหอมเส้นหอมน้ำ
ใช่
อื
ราดหน้ามาตลอดเวลาเลย
เฮียเฮียเสร็จยัง
ม
เสร็จแล้วครับ
เฮีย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 ราดหน้าเส้นหมี่หนึ่ง
อ่า นี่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 แล้วนะนี่เส้งมีเส้งมี
คุณชอบเส้นหมี่วะรู้ เส้นหมี่
เส้งมี
ฮะ
ราดหน้าบางโพนั้นโก้จริงๆ
อันนี้
เออ
<laughs> ไม่ใช่ละมึงอะไรคนละเพลงเอาระหว่างที่คุณราดหน้าอยู่ผมยังไม่ได้กินอะไรไม่เป็นไรผมจิ้มได้เลยนะครับ
อืม ได้เลยฮะ
โอ้ยผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว
นี่นะผมอยากจะลองผัดซีอิ๊วนะครับ
ยาใหญ่โต
ผัดซีอิ๊วของเขานะครับว่าเป็นยังไง
อืม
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 ของเขาอร่อยจริงครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ลองจิ้มแต่นี้ไม่ลองแล้ว
ครับผม
ว้าย
ครับ อืม
ยกไปเลยพี่วัดยกไปเลย
เส้นเส้นเขาหอม
โอ้อร่อยมากครับ
อืม
อร่อยมากครับเอาแต่จานหายฮะจานหาย
ครับผม
นี่ฮะ
จาน
นี่ฮะเนี่ย
นี่ฮะนี่
จาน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 โอเคครับโอเคครับ
เนี่ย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 
โห
ขอพัก
น้ำราดหน้าน้ำราดหน้า
อื
อื
น้ำราดหน้า
ม
ม
น้ำราดหน้า น้ำ
อืม
หมัดเด็ดอยู่แล้ว
อื้อหือ
สุดสุด
นี่ครับ
สุดสุดตั้งมาตรงนี้ฮะ
อื ม
น้ำราด
มาตั้งตรง
โอ
หน้า
นี้
อันนี้ทะเลอันนี้ทะเล
เค
อันนี้อันนี้ห่อไข่ธรรมดาไม่ลงทะเลฮะ อันนี้ลงทะเลไปเลยฮะ
อืม
อืม
อย่างที่เขาพูดจริงครับน้ำราดหน้าเขาพิถีพิถันมาก
อืม
อืม
คุณผู้ชม
อร่อยจริงครับ
ราดหน้าบางโพนั่นโก้จริงๆ
ใช้ ใช้คำสั้นๆนะ
อืม
perfect
อืม
perfect
เปิดแปดโมงครึ่งนะครับจนถึงสองทุ่มสี่สิบห้า
อืม
วันพุธที่สองและพุธที่สี่ของเดือนไม่ต้องไปนะครับเขาปิด
นะฮะ
เขาหยุดนะฮะเขาพัก
ย้ำอีกทีหนึ่งคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยกับเขาแต่ถ้าเกิดคุณต้องการซาบซ่าสักนิดหนึ่งคุณอาจจะใส่พริกไทยไปหน่อยกับน้ำส้ม
ใช่
พริกน้ำส้ม
พริกน้ำส้มอีกนิดเดียว
อย่างอื่นไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย
แต่แนะนำให้ให้ให้ชิมรสเขาก่อนนะแล้วค่อยปรุง
เท่านั้น นะฮะ
ผมขออนุญาตบอกเพิ่มเติมนิดนึง <coughs> ลองไปถามร้านร้านหน้าร้านไหนก็ได้
ครับผม
ลองไปถามดูนะฮะ
อ่า
ว่าคุณทำร้านหน้าคุณหมักเต้าเจี้ยวหรือเปล่า หมักเต้าเจี้ยวหรือเปล่า
อร่อยจังนะ
ครับ
นี่เป็นสูตรแบบโบราณ
ฮะ
เดี๋ยวนี้คนไม่ทำกันแล้วมันทำน้อยมากลงไปน้อยมากลงไปเรื่อยๆจนทำให้ราดหน้าไม่อร่อย
ฮะ
ไม่อร่อยอีกแล้วครับ
ฮะ
มันอร่อยยากเพราะการหมักเต้าเจี้ยวเนี่ยมันสร้างผลจริงๆมันสร้างผลมากๆและราดหน้าร้านนี้ผมกินกับปากแล้วเนี่ยชิมเดี๋ยวผมรู้เลยว่ามันใช่
ครับ
ความใช่ตรงนี้มันหายากมากจงรักษาความใช่แบบนี้ไว้ มันเป็นของมีค่ามากๆกับผู้คนกับผู้คนและกับประเทศชาติ
แล้วเส้นใหญ่ของเขานะคุณผู้ชม
หอมไหม
หอมไหม
เขาผัดกับกระทะแล้วมี
หอมไหมกระทะ
หอมไฟอ่ะ
กลิ่นไหม้นี่โอ้โหหอมมาก
อ๋อได้เขาคงผัดพลาดนะฮะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่
เลยไม่
ไม่ใช่ไม่
ไม่เขาตั้งใจเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ตั้งใจเขาตั้งใจเขา
เขาต้อง
อ๋อตั้งใจ
ตั้งใจ
หอมไฟ
ตั้งใจเขาตั้งใจ
กลิ่นมันเป็น signature ย้ำอีกทีนะแปดครึ่งก็เปิดแล้วทานเป็นอาหารเช้าได้แล้วก็ปิดหลังอาหารค่ำด้วยสองทุ่มสี่สิบห้านาทีครับ
มาเลยอ่ะ ใช่
หยุดทุกพุธที่สองและพุธที่สี่ของเดือน
ครับ
อ่า
นะครับคือสำคัญมากที่ต้องหยุดนะครับมัน
เพราะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหวฮะ
ผัดกันไม่ไหวแล้ว
พักตัวนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนแต่ก่อนที่จะพักไปบอกนิดนึงครัวคุณต๋อยยกทัพจนถึงวันที่แปดวันนี้ก็มีอยู่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลคอร์ทนะครับกว่าหนึ่ง
ครับผม ครับ
เปิดตั้งแต่
ร้อยร้านค้า
เปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มครับ
ฮะ
ครับผมแล้วก็สั่งผ่าน
ถูกต้อง
Shopee ได้ด้วยที่สำคัญที่สุดความอร่อยอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนครับพักสักครู่เดียวครับ
ครับผม ช่วงนี้นะครับเรามาพบกับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเจอทุกครั้งดูดีทุกครั้งเพราะอะไร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับผมใส่ใจตัวเองนะครับ
อ่า
รับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่
ครับผม
พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็เสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีครับ
ครับ ขาดไม่ได้ตัวนี้นะครับเพราะอะไรถึงขาดไม่ได้รู้ไหมเพราะมีการันตีมากมาย
โอ้โห แน่นอนครับเรามีโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ครับพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ทานได้เพราะเรามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยเรามาการันตีตั้งแต่ Food Ingredient Asia สองพันสิบเก้า หรือ เอฟ ไอ Asia นะครับมาปีนี้รางวัลสินค้าขายดีจากวัตสัน
อืม
และยังมีอีกสองรางวัลนะครับ
ครับผม
Top Brand Award สองพันยี่สิบ และ ASEAN Top Quality Award สองพันยี่สิบนี่คือรางวัลการันตีครับ
รางวัลมากมายขนาดนี้นะครับผมมั่นใจได้ว่าทุกท่านจะต้องมั่นใจหยิบโทรศัพท์ฟังโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับผมโปรโมชั่นพิเศษสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีหนึ่งชุดหกกล่องในราคา หนึ่งพัน บาทพิเศษสั่งซื้อสองชุดรับไปเลยกาแฟผสมถั่งเช่าสามถุงรวมสิบห้าซองในราคา สองพัน บาทนะครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินคนละสองชุดและวันนี้ขอจำกัดสายแค่หกร้อยสายเท่านั้นเองครับโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด ครับถ้าใครอยากทดลองครับเรามีชุดทดลองหนึ่งกล่องสามร้อยบาทครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับมีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และก็ ซี จี Supermarket นะครับขนาดสี่แคปซูลสี่สิบเก้า บาท
โอ้โหถูกมากๆนะฮะไม่ใช่เฉพาะคุณยิ่งยงคนเดียวนะครับในแวดวงบันเทิงที่เป็นแฟนคลับของถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบียังมีมากมายเช่น
ครับ คุณณวัฒน์ไง
แน่นอนผมนะฮะทุกเช้าเช้าละสองเม็ดนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็มีพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณคุณหม่ำจกมกคุณตุ๊กกี้คุณเชอรี่เมฆวัฒนาคุณอภพรนครสวรรค์ครูสลาคุณวุฒิคุณวิลลี่แม็กอินทอชคู่แฝดของผมก็กินด้วยครับและที่นั่นที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือพี่ท็อปพี่ไทย
เอา ถูกต้องครับพี่ท็อปพี่ไทย้เปิดใจเรียบร้อยนะฮะ
โอ เปิดใจเรียบร้อยทานเรียบร้อยครับ
ไปชุมชนไหนก็นอกจากเอาเงินไปบริจาคแล้วก็ยังมีถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีไปด้วยนะฮะ
ไปแจกด้วยครับท่านผู้ชมครับเอาย้ำโปรโมชั่นเลยโปรโมชั่นพิเศษสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีหนึ่งชุดหกกล่องในราคา
นะฮะ วันนี้
หนึ่งพัน บาทพิเศษสั่งซื้อสองชุดรับไปเลยกาแฟผสมถั่งเช่าสามถุงรวมสิบห้าซองในราคา สองพัน บาทนะครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินคนละสองชุดและวันนี้ขอจำกัดสายแค่หกร้อยสายเท่านั้นเองครับโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด ครับถ้าใครอยากทดลองครับเรามีชุดทดลองหนึ่งกล่องสามร้อยบาทครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับมีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และก็ ซี เจ Supermarket ขนาดสี่แคปซูลสี่สิบเก้า บาทครับ
ย้ำเบอร์อีกที ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 นะครับและที่
หรือที่ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด ครับถั่งเช่ายิ่งยงเป็นหนึ่งในใจยิ่งยงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
นะฮะแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากพี่ยิ่งยงครับ
ขอบคุณครับ ครัวคุณต๋อย